ใส่ความรู้สึกลงในจดหมาย คุณคอยช่วยกิจกรรมของมิวอย่างจริงจัง แถมยังสนิทกับอุมิมากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนอุมิอยากจะขอบคุณคุณด้วย
今日もお疲れ様でした。
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
明日は体育館に気が出たので、
เห็นว่าพรุ่งนี้
体育館での練習に変更になったそうです。
โรงพละจะว่างแล้ว พวกเราเลยจะได้ย้ายไปฝึกซ้อมที่โรงพละกันค่ะ
聞きましたか？
ฟังอยู่รึเปล่าคะ อืม ไปซ้อมได้ก่อนการแสดงจริงเนี่ย ช่วยได้มาก ๆ มาก ๆ เลย เลยอะไรวะ เนอะ เออ ตั้งแต่ตอน ตั้งแต่เด็กคนนั้นมาช่วยงานกิจกรรมชมรมของพวกเรา รู้สึกว่าทั้งเนื้อหาการฝึกทั้งสถานที่ก็ดูสมบูรณ์ขึ้นเนอะ
やはり花代もそう感じていた
ฮานาโยะก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันสินะคะ
いつも助けられてばかりです。
พวกเรา เอาแต่ได้รับการช่วยเหลืออยู่เสมอเลยนะคะ ฮานาโยะ
実は少し前から考えていたことが
อันที่จริง ฉันมีเรื่องที่คิดมาสักพักแล้วน่ะค่ะ
考えていた
คิดมาสักพัก
はい。
ค่ะ
私たちに活動をお手伝いしてくれているあの子に
คิดว่าถ้าให้ ของขวัญที่ใส่ความรู้สึกขอบคุณ
感謝の気持ちを込めて何か贈り物ができたらと。
ที่มีต่อเด็กคนนั้นที่คอย คอยมาช่วยเหลือกิจกรรมชมรมพวกเราตลอดแล้วจะ
そうなんだ。
จริงด้วยสินะ
きっとすっごく喜ぶと思う。
ดีเลย คิดว่าเขาจะต้องดีใจมาก ๆ แน่จ้ะ
ですが、まだ好きなことをあまり知らないです。
แต่ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรบ้างน่ะค่ะ
もっとあの子のことを知りたいです。
เอือ อยากรู้เรื่องของเด็กคนนั้นให้มากกว่านี้จังนะคะ จ้อง เอ๊ะ มะไม่ใช่นะคะ
ち、違います。この場合、
ที่พูดหมายถึงอยากรู้
まずお手伝いをしてくれたお礼の品にふさわしいものを知りたいという意味でですね。
ว่าจะให้ของตอบแทน เรื่องช่วยกิจกรรมชมรมแบบไหนถึงจะเหมาะสมค่ะ
もっと親密になりたいとか、
ไม่ได้มีความหมาย
そういう深い意味で言っているわけではないのです。
ลึกซึ้งอย่าง อย่าง อย่างสนิทกันมากกว่านี้ อะไรแบบนั้นหรอกนะคะ
海ちゃん。
อุมิจัง
はい。
คะ คะ
私、
ฉันนึกอะไรดีๆ
いいこと思いついたの。
ออกแล้วล่ะ
いいこと
อะไรดี ๆ เหรอคะ
ですか？
กระดาษเขียนจดหมาย กระดาษเขียนจดหมาย เจอแล้ว
先ほど花代が言っていたように、
อย่างที่ฮานาโยะบอกเลยแบบนี้อาจจะเหมาะกับ
こちらの方が私に向いているかもしれません。
ฉันมากกว่าก็ได้
手紙
จดหมายเหรอคะ
です
อืม
何を送るか迷った時は、
คิดว่า ตอนที่ไม่รู้จะ
海ちゃんに気持ちをプレゼントしたらいいかなって。
ให้อะไรดี ก็ให้ความรู้สึกของอุมิจังเป็นของขวัญน่าจะดีนะ
気持ちをプレゼン
ให้ความรู้สึกเป็นของขวัญ ตะ
ですが、
แต่ว่าได้รับความ
私の気持ちをもらって嬉しいでしょうか。
รู้สึกของ ฉันแล้วจะดีใจเหรอเหรอคะ
もちろん、
ดีใจอยู่แล้วสิ
私だったら絶対嬉しいし、
ถ้าเป็นฉันละก็จะ
絶対喜ぶと思う。
ต้องดีใจแน่ คิดว่าเด็กคนนั้นเองก็ต้องดีใจแน่นอน
だから、
เพราะฉะนั้นนะ
ね。花代が言ってくれた言葉を信じて、
เชื่อคำพูดของฮานาโยะ
手紙を書くことにしましょう。
แล้ว เขียนจดหมายดีกว่า
拝啓、
ข้าพเจ้าเขียนจดหมายนี้
演奏格別のお力を賜り、
ด้วย ด้วยอยาก
厚く御礼申し上げます。
ขอกล่าวคำขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ที่ท่านให้การสนับสนุนอย่างดีอย่างดีเสมอมา
この思いを伝える自信。
ฮึ ไม่มีความมั่นใจที่จะบอกความรู้สึกเลย
歌詞を考えるよりも難しいかもしれません。
นี่อาจจะยากกว่าเขียนเนื้อเพลงก็ได้
わかりました。
ลำบากจังค่ะ
それでも明日の部活までに間に合わせなくては。
ถึงอย่างนั้นก็ต้องทำให้เสร็จทัน
頑張ります。
ก่อนจะถึงกิจกรรมชมรมพรุ่งนี้ จะพยายามค่ะ